โรงเรียนบ้านท่าเกวียน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตสอง ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ โรงเรียนบ้านท่าเกวียนตั้งอยู่เลขที่ ห้าสิบ หมู่ เจ็ด ตำบลเวียงมอก อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง ภายใต้การบริหารงานของนางธิตรีทวีชัยคุณานนท์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านท่าเกวียน ครูผู้รับผิดชอบโครงการได้แก่นางสาวสุทธรัตน์โสภักและนางสาวพนมพรนันทชัย โรงเรียนบ้านท่าเกวียน มีจำนวนผู้บริหารครูและบุคลากรจำนวน สิบสาม คน และมีจำนวนนักเรียนทั้งหมด เก้าสิบแปด คน จากสถานการณ์ยาเสพติดและอบายมุขที่อยู่รอบๆสถานศึกษาโรงเรียนบ้านท่าเกวียน และภาพรวมของประเทศไทย ตลอดจนนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ด้านการป้องกันและแก้ปัญหายาเสพติดและอบายมุข โรงเรียนบ้านท่าเกวียนจึงได้กำหนดแนวนโยบายการดำเนินงานเพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมอบหมายให้คณะทำงานมีการแต่งตั้งผู้รับผิดชอบสรุปผลการดำเนินงานตามเกณฑ์การประเมิน และมีผลการดำเนินงานตามยุทธศาสตร์ ห้า มาตรการของโรงเรียนบ้านท่าเกวียนดังนี้ หนึ่ง มาตรการด้านการป้องกัน หนึ่งจุดหนึ่ง สถานศึกษาดำเนินการกิจกรรมห้องเรียนสีขาว โรงเรียนบ้านท่าเกวียนได้ดำเนินงานจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ซึ่งผลการประเมินห้องเรียนสีขาวนั้นอยู่ในระดับดีเด่นทุกเดือน ซึ่งตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลการดำเนินงานอยู่ในระดับดีเด่นคิดเป็นร้อยละหนึ่งร้อย หนึ่งจุดสอง สถานศึกษาจัดทำประกาศและมอบรางวัลเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวดีเด่น โรงเรียนบ้านท่าเกวียนเล็งเห็นความสำคัญของการเสริมแรงให้แก่นักเรียนในการจัดกิจกรรมห้องเรียนสีขาวได้จัดทำประกาศผลการประเมินห้องเรียนสีขาวดีเด่นและมอบรางวัลในทุกๆเดือน หนึ่งจุดสาม สถานศึกษามีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วย เจ็ด มาตรการ มาตรการที่ หนึ่ง นโยบายสถานศึกษาปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยได้จัดทำนโยบายสถานศึกษาเป็นเขตปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นลายลักษณ์อักษรรวมทั้งเผยแพร่นโยบายสู่นักเรียน ครู บุคลากรผู้ปกครองและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งในและนอกสถานศึกษา มาตรการที่ สอง การบริหารจัดการในสถานศึกษา โดยจัดตั้งคณะทำงานสถานศึกษาปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และกำหนดบทบาทหน้าที่อย่างชัดเจน มาตรการที่ สาม การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อสถานศึกษาปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้เป็นเขตปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการเฝ้าระวังไม่ให้มีการขายการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานศึกษาและรอบสถานศึกษา การห้ามโฆษณาและยินยอมให้ผู้อื่นมาโฆษณาผลิตภัณฑ์ที่สื่อถึงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในสถานศึกษา มาตรการที่ สี่ การสอดแทรกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร มาตรการที่ ห้า การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนการดำเนินงานสถานศึกษาปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการเฝ้าระวังป้องกันเพื่อควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งบริเวณในและนอกสถานศึกษา ร่วมประชาสัมพันธ์รณรงค์ภายในบ้านและชุมชนเพื่อสร้างค่านิยมการไม่ดื่มเครื่องดื่มและชักชวนให้คนในบ้านเลิกดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ หก การดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีกระบวนการในการดูแลช่วยเหลือให้คำปรึกษานักเรียนที่มีแนวโน้มอาจจะเกิดปัญหาที่ข้องเกี่ยวกับการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของสมาชิกในครอบครัว มาตรการที่ เจ็ด กิจกรรมร่วมสร้างความตระหนักเรื่องการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ร่วมกับชุมชนชี้แจงและขอความร่วมมือร้านค้าในชุมชนไม่ให้จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้แก่เยาวชน ร่วมกับชุมชนรอบสถานศึกษา หนึ่งจุดสี่ สถานศึกษาจัดให้มีกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์ตามโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าและปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สื่อลามก อนาจารการพนัน การทะเลาะวิวาท เพื่อการป้องกันยาเสพติดที่หลากหลายอย่างต่อเนื่องเป็นระบบ ประกอบด้วยกิจกรรมมากกว่า สิบ กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือเนตรนารีต้านยาเสพติด กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมเข้าร่วมอบรมห้องเรียนคุณธรรมจริยธรรมตามกิจกรรมของโรงเรียน กิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์แก่ชุมชน กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาและกิจกรรมตามโครงการวันสำคัญ กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับยาเสพติดหรือการป้องกันยาเสพติดภายในโรงเรียน กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับพิษภัยของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า กิจกรรมส่งเสริมทักษะการเรียนรู้เช่นกิจกรรมส่งเสริมการอ่านการใช้เทคโนโลยีต่างๆ กิจกรรมกีฬาและนันทนาการเช่นกิจกรรมส่งเสริมวัฒนธรรมศิลปะดนตรี การเข้าร่วมโครงการการศึกษาเพื่อต่อต้านการใช้สารยาเสพติดในเด็กนักเรียนหรือครูแด จัดกิจกรรมเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมให้ความรู้เกี่ยวกับการตั้งครรภ์ก่อนวัยอันควร กิจกรรมส่งเสริมความเป็นเลิศทักษะวิชาการและทักษะวิชาชีพ สอง มาตรการในการค้นหา สองจุดหนึ่ง การจัดทำข้อมูลนักเรียนรายบุคคลโดยจัดทำโครงการเยี่ยมบ้านภาคเรียนละสองครั้งเพื่อให้ได้ข้อมูลนักเรียนเชิงลึกและรอบด้าน สองจุดสอง ดำเนินการคัดกรองข้อมูลจำแนกกลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติด สองจุดสาม โรงเรียนบ้านท่าเกวียนมีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติดในระบบ เค แทส ระบบทะเบียนกำลังพลผู้ปฏิบัติงานด้านยาเสพติด นิสท สาม มาตรการด้านการรักษาได้ดำเนินงานดังนี้ มีนโยบายในการบำบัดรักษาและส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุขหรือหน่วยงานอื่น มีการดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านท่าเกวียนมีการกำหนดแนวทางและนโยบายในการบำบัดรักษากลุ่มเสพกลุ่มติด กิจกรรมหลักที่ดำเนินการมีดังนี้ มีโครงการค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรม ทางโรงเรียนไม่มีผู้ติดสิ่งเสพติดแต่มีกิจกรรมรองรับบำบัดและส่งต่อผู้ติดยาเสพติด มีศูนย์เพื่อนใจวัยรุ่นต้านภัยยาเสพติดดำเนินงานคลินิกเสมารักษ์ จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา สี่ มาตรการด้านการเฝ้าระวัง โรงเรียนมีการดำเนินงานดังนี้ สี่จุดหนึ่ง โรงเรียนมีตู้เสมารักษ์รับเรื่องปัญหายาเสพติดและอบายมุขในสถานศึกษา เฝ้าระวังสถานการณ์ปัญหาความประพฤตินักเรียน สี่จุดสอง ดำเนินการจัดตั้งชมรมชุมนุมเสมารักษ์เครือข่ายด้านการเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดและอบายมุขเพื่อป้องกันยาเสพติดการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้าการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามก อนาจาร การพนัน การทะเลาะวิวาท ห้า มาตรการด้านการบริหารจัดการ ห้าจุดหนึ่ง นโยบายและยุทธศาสตร์ โรงเรียนบ้านท่าเกวียนมีแผนและยุทธศาสตร์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ห้าจุดสอง สถานศึกษามีคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ห้าจุดสาม สถานศึกษามีการจัดทำบันทึกความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู กับภาคีเครือข่าย ห้าจุดสี่ สถานศึกษามีการดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่ายที่ทำ เอ็ม โอ ยู ห้าจุดห้า สถานศึกษามีการนิเทศกำกับติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขแก่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน โรงเรียนบ้านท่าเกวียนได้มีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เอ็ม โอ ยู ตามโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขกับโรงเรียนต่างๆ ดังนี้ โรงเรียนบ้านกลุ่มเนื้องใต้ โรงเรียนแสลมวิทยา และโรงเรียนบ้านปางอ้า เพื่อร่วมกันประกาศเจตนารมณ์เพื่อแก้ไขสถานการณ์การแพร่ระบาดของยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนันและการทะเลาะวิวาท ที่เป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงและความสงบสุขของนักเรียนในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านท่าเกวียนได้จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับสถานศึกษาเครือข่ายที่ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือสถานศึกษาสีขาว เอ็ม โอ ยู กิจกรรมครั้งนี้ผู้บริหารคณะครูและนักเรียนแกนนำได้นำเสนอถึงวิธีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขตามมาตรการ ห้า ด้าน และการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวของกรรมการทั้งสี่ฝ่าย นอกจากนี้โรงเรียนบ้านท่าเกวียนได้จัดทำห้องศูนย์เรียนรู้โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขเพื่อใช้เป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับยาเสพติดการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนันและการทะเลาะวิวาท ให้แก่โรงเรียนต่างๆเข้ามาศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ สถานศึกษามีนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขได้แก่การบริหารจัดการแบบ Sexy D Model เพื่อเสริมสร้างระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ปลอดภัยจากยาเสพติดและอบายมุขสามารถอธิบายรายละเอียดขั้นตอนต่างๆได้ดังนี้ หนึ่ง SWOT Analysis การวิเคราะห์บริบทของสถานศึกษา เพื่อศึกษาจุดแข็ง จุดอ่อน โอกาสและอุปสรรค ตามเหตุปัจจัยของโรงเรียน หรือสิ่งที่อาจเป็นปัญหาสำคัญแล้วนำมาวิเคราะห์กำหนดเป็นวิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าหมายและกลยุทธ์สู่การปฏิบัติ สอง Empower การมอบตำแหน่งหน้าที่และอำนาจให้แก่ผู้มีส่วนร่วมทุกฝ่าย มีการจัดโครงสร้างองค์กรอย่างมีส่วนร่วม ดำเนินการมอบหมายหน้าที่การปฏิบัติงานให้บุคลากรทุกคนมีส่วนร่วมอย่างเหมาะสม ทั้งด้านความรู้และความสามารถ และจัดทำคำสั่งการดำเนินงานอย่างชัดเจน สาม X-ray Area การลงสำรวจอย่างละเอียดถี่ถ้วนลึกซึ้งอย่างเต็มพื้นที่ เพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลที่หลากหลาย ถูกต้องลึกซึ้ง ตรงต่อสภาพความเป็นจริง มีกิจกรรมการลงพื้นที่เยี่ยมบ้านของผู้บริหารโรงเรียน ผู้นำชุมชนและกรรมการสถานศึกษา เครือข่ายตัวแทนผู้ปกครองประจำชั้นเรียนของทุกชั้นในโรงเรียน สี่ Youth Participation การมีส่วนร่วมของเยาวชนประชาชนในความร่วมมือเป็นเครือข่าย การเป็นทีมที่ให้คำปรึกษาแนะนำ จากการพูดคุยสัมภาษณ์จากคนรอบข้างเพื่อนสนิทสมาชิกในครอบครัว เพื่อนบ้านใกล้เคียง เครือญาติ และผู้นำท้องถิ่นผู้นำชุมชนโดยโรงเรียนมีข้อมูลของภาคีเครือข่ายและวิธีการสร้างเครือข่ายอย่างมีประสิทธิภาพ ห้า Doing การปฏิบัติดำเนินการตามขั้นตอนระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ห้า ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล โดยจัดทำระเบียนสะสมนักเรียนทุกคน การสังเกตพฤติกรรมนักเรียนภายในชั้นเรียน การสัมภาษณ์ผู้ปกครองในการเยี่ยมบ้าน และแบบสรุปผลการเยี่ยมบ้านระดับชั้นเรียน สอง การคัดกรองโรงเรียนได้ดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูลจากระเบียนสะสม แบบคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคลและรายชั้นเรียน เป็นสี่กลุ่มได้แก่กลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหาและกลุ่มพิเศษ สาม กิจกรรมส่งเสริมพัฒนานักเรียนทุกกลุ่มหลังการคัดกรองนักเรียนเป็นรายบุคคลเป็นสี่กลุ่มแล้ว ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนานักเรียนทุกกลุ่ม สี่ กิจกรรมป้องกันและแก้ไขปัญหาในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน การสร้างภูมิคุ้มกันการป้องกันและแก้ไขปัญหาพฤติกรรมและยาเสพติดอบายมุข สื่อลามกอนาจารและการทะเลาะวิวาท ห้า การส่งต่อเพื่อให้ปัญหาของนักเรียนได้รับการช่วยเหลืออย่างถูกทางและรวดเร็วและครบถ้วน หก Controlling การนิเทศกำกับติดตามและประเมินผล ตามแผนการนิเทศที่กำหนดไว้ ในการดำเนินงานระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างสม่ำเสมอและเต็มระบบ เจ็ด Acting การปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนจัดประชุมเพื่อรายงานผลการดำเนินงานต่อคณะครู คณะกรรมการสถานศึกษา สภานักเรียนและผู้ปกครองนักเรียน โดยนำผลการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผลมาวางแผนปรับปรุงและพัฒนาอย่างต่อเนื่องในปีการศึกษาต่อไป โรงเรียนบ้านท่าเกวียนได้ใช้นวัตกรรมรูปแบบการบริหารจัดการแบบเซ็กซี่ดีคโมเดล เพื่อเสริมสร้างระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียนให้ปลอดภัยจากยาเสพติดและอบายมุข ส่งผลต่อให้ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นักเรียนและครูผู้ฝึกสอนได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศระดับประเทศ การแข่งขันงานมหกรรมความสามารถทางศิลปหัตถกรรมวิชาการ และเทคโนโลยีนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต สอง จำนวน สาม รายการ หนึ่ง รางวัลเหรียญทองชนะเลิศรายการแข่งขันแปรรูปอาหารระดับประถมศึกษา สอง รางวัลเหรียญทองชนะเลิศรายการแข่งขันโครงงานอาชีพระดับประถมศึกษา สาม รางวัลเหรียญทองชนะเลิศรายการแข่งขันสิ่งประดิษฐ์ทางวิทยาศาสตร์ระดับประถมศึกษา โรงเรียนได้รับรางวัลเป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายวิชาภาษาไทยตั้งแต่ร้อยละห้าสิบขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ นักเรียนได้รับรางวัลการแข่งขันโครงการส่งเสริมและเผยแพร่พระพุทธศาสนา เนื่องในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ณ เทศบาลเมืองล้อมแร่จำนวนสองรายการได้แก่ หนึ่ง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม รายการแข่งขันมารยาทไทยระดับประถมศึกษา สอง รางวัลรองชนะเลิศอันดับสาม การประกวดสวดมนต์หมู่ทำนองสรพันธ์ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านท่าเกวียน ผู้บริหารสถานศึกษาและครู ได้รับรางวัลเสมาปปสกระทรวงศึกษาธิการ ประเภทผลงานดีเด่นระดับทอง โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านท่าเกวียนได้ผ่านโรงเรียนคุณภาพมาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์สำหรับเด็กประถม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ปัจจัยของความสำเร็จในการดำเนินงานของโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขของโรงเรียนบ้านท่าเกวียน ผู้บริหารสถานศึกษา ครูบุคลากร และคณะทำงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง ทุกคนนั้นเปิดใจและพร้อมปรับเปลี่ยนวิธีการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างเต็มระบบ ตามแนวคิดที่เชื่อว่าผู้เรียนทุกคนมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้ และถือว่าผู้เรียนมีความสำคัญที่สุด ซึ่งกระบวนการจัดการศึกษาต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตามธรรมชาติและเต็มตามศักยภาพ
ขอขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่าน ขอขอบคุณค่ะ